ເຮລໂລ สบายดีทุกคน กราบสบายดีทุกคน กราบสบายดีหมู่เพื่อนและกราบสบายดีพี่น้องทุกๆคนเนาะ มื้อนี้พบกับช่องกับน้องจอยอีกแล้วอยู่ช่อง Enjoy สาวน้อยเวียงจันทน์นั่นเอง มื้อนี้เรามาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยที่เก่าที่เดิม เพราะว่าเราบ่ได้ไปไส <laughs> เนื่องจากว่าช่วงนี้เราเรียนหนักเราก็เลยแบบบ่ได้ค่อยมีเวลาไปทางนอกแหน่หน่อยหนึ่งหั้นนะก็เลย มานั่งเว้ากันนี่แหละ แต่อย่าฟ้าวเบื่อกันก่อนเด้อ มื้อนี้เราก็จะมาอัดคลิปให้รู้เกี่ยวกับประเทศลาวหน่อยหนึ่งเนาะ คือเพิ่นแบบมีส่วนตัวอยู่ เพิ่นถามน้องจอยมา แต่เพิ่นก็บอกบอกทุกคนไปแล้วแหละเนาะ น้องจอยก็บอกเพิ่นไปแล้ว แต่มื้อนี้เราก็เลยอยากมาอัดคลิปบอกทุกคนบางเทื่อมันสิเป็นประโยชน์เนาะแก่ทุกคน อันนะมื้อนี้อัดคลิปเราก็สิบ่มีเว้าหยังหลายเราจะมาเว้าเกี่ยวกับความรู้รอบตัวนั่นเอง มื้อนี้เราจะมา เพราะว่าอยู่ใน inbox ข้อความส่วนตัวเพิ่นถามว่า ประเทศลาวเรานี้มันมีอยู่จักแขวงนั่นเองแล้วก็มีจักแขวงแล้วก็มีอยู่เท่าใดนั่น แต่มื้อนี้เราจะมาเว้าเรื่องแขวงก่อนเนาะ ก็คือประเทศลาวเราปัจจุบันนี้แม่นมีอยู่ สิบเจ็ด แขวงแล้วก็หนึ่งนครหลวง สิบเจ็ด แล้วก็หนึ่งนครหลวงเนาะพี่น้อง นั่นก็คือนครหลวงเวียงจันทน์ สำหรับนครหลวงเวียงจันทน์นี่หนึ่งนครหลวงเวียงจันทน์เป็นนครหลวงของประเทศลาวเราเลย อากาศก็เย็นๆหน่อยหนึ่งน้องจอยก็เลยทานี่หน่อยหนึ่งเนาะบ่ว่ากัน วันนี้เราก็เริ่มเข้ากันเลยบัดนี้ก็เราจะมาให้ทุกคนมารู้จักเกี่ยวกับแขวงแรกของประเทศลาวเราจะมาแต่ทางเหนือดีหรือทางใต้ เอาทางเหนือหรือทางใต้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นเราไปทางเหนือกันเลยเราเริ่มจากแขวงภาคเหนือกันเลยเราเริ่มจากแขวงภาคเหนือกันเลย แขวงภาคเหนือนี่ แขวงทำอิฐนี่อยู่สูงสูงสุด <laughs> หนึ่งคือแขวงพงสาลีนั่นเอง แขวงแขวงพงสาลีแม่นสิตั้งเหนือสุดอยู่ของประเทศลาว แต่น้องจอยบ่ฮู้ดอกว่ามันติดกับไผก็น่าจะติดกับจีนแหละคันว่าทางเหนือเนาะเออน่าจะติดกับประเทศจีนอยู่ทางเหนือ แล้วก็ที่จริงน้องจอยมีอยู่นะ มีเอื้อยเพิ่นอยู่แขวงพงสาลีผู้หนึ่งก็คือเอื้อยที่อยู่ในห้องนำกันก็คือเอื้อยจันซี่ที่ผู้ใดเห็นคลิปแรกสิฮู้เลยว่าเอื้อยจันสีคือไผเพราะว่าเราได้เว้าไปแล้วในคลิปก่อนที่น้องจอยมาอัปเดตหอพักให้ฟังทำอิฐก็คือจะเห็นเอื้อยจันสีเพิ่นล้างถ้วยอยู่ตรงนั้น เอื้อยจันสีเพิ่นอยู่แขวงพงสาลี ถ้าพี่น้องอยากรู้หยังเกี่ยวกับพงสาลีแม่นคอมเมนต์บอกมาแล้วไว้ว่างๆน้องจอยสิไปสัมภาษณ์เอื้อยจันสีให้รู้เกี่ยวกับแขวงพงสาลีอีกทีหนึ่งเรามารู้จักแขวงที่สองก็คือ แขวงอุดมไซนั่นเอง แขวงอุดมไซนี่น้องจอยบ่ฮู้แต่ที่ที่ฮู้คือมีน้ำกัดย่อยและป่าอยากไปเที่ยวอยู่ตอนนี้นะ เขาบอกว่าแขวงอุดมไซก็อืมผู้บ่าวผู้สาวก็งามงามมีน้ำกัดหยอละป่าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ได้ยินแต่ข่าวแต่เราก็บ่เคยได้ยินตัวจริงบ่เคยได้เห็นตัวจริงจักเทื่อดอก มาต่อแขวงที่สามก็คือแขวงหลวงน้ำทา เอ๊ะ แขวงหลวงน้ำทานี่น้องจอยก็มีเอื้อยผู้หนึ่งได้ที่เพิ่นพักอยู่หอพักกับน้องจอยเนาะจะมีอยู่คนหนึ่งหรือว่ามีบุคคลใดที่เป็นแขวงหลวงน้ำทากำลังเบิ่งอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ
我起码那地方特别。
แต่ถ้าผู้ใดอยากรู้เกี่ยวกับแขวงหลวงน้ำทาสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นี่คือแขวงที่สามของประเทศลาวนั่นเองก็คือแขวงหลวงน้ำทาแขวงหลวงน้ำทานี่เขาเจ้ามักเว้าว่าข้าวซอยกับข้าวพันพึม
โทร 那个那个头
แต่น้องจอยได้กินละข้าวซอยแซ่บแซ่บข้าวซอยเมืองสิงห์เหมือนแขวงหลวงน้ำทาเนาะ
电脑电卡因为他后那镜头。
มาเข้าแขวงที่สี่ก็คือแขวงบ่อแก้วนั่นเอง
เข้าให้มา ถ้าเครื่องถ้าเข้าใกล้ๆที่คนเรา
ตอนนี้นะน้องจอยฮู้ น้องจอยมีหมู่อยู่คนหนึ่งอยู่แขวงบ่อแก้วเนาะเรียนอยู่นำกัน เพิ่นจะอยู่แขวงบ่อแก้ว เออ แสดงว่าเรามีคนรู้จักหลายอยู่ที่แต่ละแขวงนี่เนาะ เออ แล้วมาเข้าแขวงที่ห้ากันเลยก็คือ แขวงหลวงพระบาง นั่นก็คือ แขวงเมืองมรดกโลกของประเทศเรานั่นเองก็คือแขวงหลวงพระบาง นี่น้องจอยมีหมู่อยู่คนหนึ่งเรียนนำกันเนาะ เพิ่นอยู่แขวงหลวงพระบาง ถ้าพี่น้องอยากรู้เกี่ยวกับหลวงพระบางคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวไว้มื้อหน้าว่างๆน้องจอยสิไปสัมภาษณ์เพิ่นให้เบิ่งว่า แขวงหลวงพระบางมันมีหยังแน่แต่ที่แน่ๆรู้เลยแหละว่าเนาะว่าแขวงหลวงพระบางนี่โอ้ยงามหลาย เป็นเมืองมรดกโลกของประเทศเราเลยก็ว่าได้ มารู้จักแขวงต่อไปนั่นก็คือแขวงหัวพัน แขวงหัวพันเอกลักษณ์มีซำเหนือดอกซากุระเขาว่าซากุระลาวให้ไปเบิ่งอยู่หัวพัน อยากไปบ่ อยากไปเราไปคอมเมนต์บอกไผน้องจอยก็มีหมู่อยู่ผู้หนึ่งเพิ่นเรียนอยู่นำกันแหละอยู่แขวงหัวพัน แสดงว่า ห้องน้องจอยนี่เมื่อมีเกือบทุกแขวงเลยได้ที่แบบมาเรียนนำกันเนาะอยู่ภาคกฎหมายอาญาของน้องจอยนะอาจจะมีทุกแขวงที่มาเรียนนำกันเลย มีตั้งแต่เหนือซอดใต้เนาะแขวงหัวพันนี่แม่นซำเหนือเนาะผู้ใดอยู่แขวงหัวพันก็คอมเมนต์บอกกันแหน่อยากไปซำเหนือ อยากไปเห็นดอกซากุระ แขวงที่ต่อไปก็คือแขวงเสียงขวาง แขวงเสียงขวางเนี่ยรู้จักดีเลย ทุ่งไหหินนั่นเองเนาะทุ่งไหหิน ตัวนี้เราแฮงรู้จักดีเลย เพราะว่าน้องจอยมีหมู่สนิทอยู่สามคนและเพิ่นอยู่แขวงเสียงขวางหมดเลย ก็คือมีอยู่สามคนเนาะหมู่สนิทของน้องจอยเพิ่นอยู่เสียงขวางหมดเลย ไว้ว่างๆเราค่อยไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะว่าแขวงเสียงขวางนี่มีหยังแหน่ มีแหล่งท่องเที่ยวหยังแหน่เนาะโอเค แต่ตอนนี้เราเข้าแขวงต่อไปกันก็คือ แขวงไชยบุรี ผู้ใดอยู่แขวงไชยบุรีคอมเมนต์ได้เด้อ น้องจอยรู้ว่ามันมีงานสร้างที่แบบโคตรอลังการเลยแขวงไชยบุรีเนี่ย <laughs> อยากไป เราเข้าแขวงต่อไปกันเนาะบ่รู้ว่าแขวงที่เท่าใดแล้วเราจำบ่ได้ มีแต่เอาต่อไปนี่แหละ ແຂວງຕໍ່ໄປແມ່ນແຂວງວຽງຈັນ ແຂວງວຽງຈັນ ອ່າງນ້ຳງື່ມເນາະ ມີໝູ່ຢູ່ຜູ້ໜຶ່ງນີ້ ຫ້ອງດຽວກັນເລີຍ ເພິ່ນຢູ່ແຂວງວຽງຈັນ ໄວ້ວ່າງໆຊິສຳພາດໃຫ້ເບິ່ງວ່າມີຫຍັງແດ່ ສະຫຼຸບແລ້ວນ້ອງຈອຍຮູ້ຈັກຄົນເກືອບທຸກແຂວງທີ່ຢູ່ນຳກັນປັດຈຸບັນນີ້ ແຂວງໃດກໍຮູ້ວ່າຊັ້ນ ເອີ ເຮົາໄປແຂວງຕໍ່ໄປ ບາດນີ້ເຮົາຈະມາເວົ້າຢູ່ແຂວງໄຊສົມບູນ ແຂວງໄຊສົມບູນນີ້ຊິຕິດກັບຊຽງຂວາງເນາະ ຢູ່ລຸ່ມຊຽງຂວາງລົງມາ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍໄປດອກ ເບິ່ງຢູ່ແຜນທີ່ກໍຮູ້ວ່າມັນຕິດຢ່ອນໆກັນລົງມາ ຕໍ່ໄປແມ່ນບໍລິຄຳໄຊ ບໍລິຄຳໄຊແລ້ວ ຕໍ່ໄປແມ່ນແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ຫຼັກຊາວ ເມືອງໜາວຜູ້ສາວງາມວ່າຊັ້ນ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ຜູ້ສາວງາມແລ້ວໄປເອົາຢູ່ບໍລິຄຳໄຊເດີ້ ແນະນຳ ແນະນຳ ຕໍ່ໄປແມ່ນແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ແຂວງຄຳມ່ວນ ທ່າແຂກນັ້ນເອງ ຫຼືວ່າຫຼາຍໆຄົນກໍອາດຈະບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຊິນປາກປານໃດກ່ຽວກັບວ່າແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ບາງຄົນກໍຈະວ່າທ່າແຂກ ທ່າແຂກ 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 ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ຄຳມ່ວນລະໃດພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດແຂວງສະຫວັນນະເຂດແລ້ວ ເຢ້ ໃນທີ່ສຸດເຮົາກໍເດີນທາງມາຈົນຮອດແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ກໍຄືແຂວງຂອງນ້ອງຈອຍເອງເນາະ ແມ່ນ ຜູ້ໃດຢາກຮູ້ຫຍັງກ່ຽວກັບແຂວງສະຫວັນນະເຂດນັ້ນ ປັກໝຸດລົງຄອມເມັນໄວ້ເລີຍ ດຽວມາຕອບໃຫ້ ເພາະວ່າຮູ້ຈັກທຸກຢ່າງທີ່ຮູ້ ຮູ້ຈັກທຸກຢ່າງທີ່ພໍສາມາດຮູ້ໄດ້ ບາງຢ່າງກໍບໍ່ຮູ້ດອກ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ເປັນແຂວງທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນປະເທດລາວເນາະ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເປັນແຂວງທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນປະເທດລາວ ແລະແຂວງສະຫວັນນະເຂດກໍປະກອບມີຢູ່ ສິບຫ້າ ຕົວເມືອງ ຖືວ່າເປັນແຂວງທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດ ແລະກໍແຂວງສະຫວັນນະເຂດຍັງເປັນແຂວງທີ່ພິເສດກວ່າໝູ່ ນັ້ນກໍຄືບໍ່ມີພູເນາະ ຈະມີແຕ່ທົ່ງພຽງທີ່ກວ້າງໃຫຍ່ໄປເລີຍ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດແມ່ນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດແມ່ນບໍ່ມີພູເນາະ ແລະທີ່ເດັດໆກວ່ານັ້ນແມ່ນແຂວງສະຫວັນນະເຂດນີ້ຄ່າດອງແພງທີ່ສຸດກວ່າໝູ່ເລີຍໃນປະເທດລາວວ່າຊັ້ນ ຜູ້ໃດມັກສາວສະຫວັນນະເຂດນະກໍທຳໃຈແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າກາຣັນຕີມາແລ້ວວ່າສະຫວັນນະເຂດນີ້ຄ່າດອງແພງທີ່ສຸດເລີຍກວ່າໝູ່ເລີຍ ແພງ ແພງກວ່າແຂວງທຸກໆໆແຂວງ ຄິດເອົາເລີຍວ່າຢູ່ໃນປະເທດ ຢູ່ໃນປະເທດລາວນີ້ເນາະ ມີຢູ່ ສິບເຈັດ ແຂວງ ໜຶ່ງນະຄອນຫຼວງ ແຕ່ຄ່າດອງແພງສຸດນີ້ແມ່ນສະຫວັນນະເຂດ ບໍ່ແມ່ນຊິແບບວ່າເວົ້າໄດ້ເອົາເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຊາລືມາຕັ້ງແຕ່ໃດແລ້ວວ່າສະຫວັນນະເຂດເປັນ ເປັນແຂວງທີ່ຄ່າດອງແພງ ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ອີຫຍັງ ໄດ້ເມຍค่ะว่าอยู่ສະຫວັນນະເຂດຕ້ອງທຳໃຈໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍແລ້ວ ນັ້ນເຮົາໄປທາງໃຕ້ກັນເລີຍດີກວ່າ ຕອນນີ້ເລີ່ມແບບວ່າເລີ່ມຢາກກິນປີ້ງໄກ່ແລ້ວ ເຮົາກໍເຂົ້າແຂວງສາລະວັນ ແຂວງສາລະວັນເນາະ ໃຜໄປແຂວງສາລະວັນນີ້ຕ້ອງໄດ້ກິນປີ້ງໄກ່ເດ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ກິນປີ້ງໄກ່ນີ້ແມ່ນບໍ່ໄດ້ໄປສາລະວັນ ແມ່ນບໍ່ ແມ່ນແຫຼະ ອ້າວ ຫຼັງຈາກແຂວງສະຫວັນໄປແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງໄປແກ່ເຊກອງນັ້ນເອງ ເຊກອງນີ້ບໍ່ບໍ່ມີໝູ່ເລີຍ ບໍ່ຮູ້ຈັກເລີຍວ່າເພິ່ນມີອີ່ຫຍັງແນວໃດເນາະ ໄດ້ຍິນແຕ່ຊື່ ຮູ້ແຕ່ວ່າຢູ່ທາງໃຕ້ຂອງປະເທດລາວ ເບິ່ງຕາມແຜນທີ່ ໃກ້ແລ້ວໃກ້ໃກ້ຊິສຸດແລ້ວ ມາແຂວງທີ່ສິບຫົກເນາະ ເຮົາເລີ່ມຈື່ລະວ່າຕອນນີ້ເຮົາຮອດແຂວງທີ່ສິບຫົກລະ ນັ້ນກໍຄືແຂວງຈຳປາສັກ ແຂວງຈຳປາສັກນີ້ມໍລະດົກໂລກຄືກັນພີ່ນ້ອງ ເອກະລັກວັດພູ ແມ່ນແຫຼະ ເອກະລັກວັດພູ ແຂວງຈຳປາສັກນີ້ ຜູ້ໃດຢູ່ຈຳປາສັກຄອມເມັນບອກກັນແນ່ ແຂວງຈຳປາສັກນີ້ນ້ອງຈອຍເຄີຍຄິດຢາກໄປ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍໄດ້ໄປຈັກເທື່ອ ແຕ່ກໍຫວັງຢູ່ວ່າໃນຊີວິດສັກຄັ້ງເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປແຂວງຈຳປາສັກ ເພາະນ້ອງຈອຍຢາກເຫັນວັດພູເນາະ ແມ່ນແຫຼະ ເຮົາຊິຮອດແຂວງສຸດທ້າຍແລ້ວໃດ ຕອນນີ້ເຮົາທົວທ່ຽວທົ່ວປະເທດລາວແລ້ວ ຕອນນີ້ເຮົາໄປແຂວງສຸດທ້າຍນັ້ນກໍຄື ແຂວງອັດຕະປື ກໍຄື
แล้วก็เจ้า
ເຂົາເຈົ້າບອກວ່າມັນ ເປັນ ຄຳ ຕັ້ງແຕ່ດົນແລ້ວ ແຕ່ນ້ອງຈອຍຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງກໍຄື
มาเอาเครื่องก็เจ้า มาเอาเครื่องแล้วมาเอาเพิ่นเพิ่นแล้วก็ไปห้องหมอ
ອັດຕະຕຶ ອັດ ຕະປືปื้อขายคำแลกไก่ สาละวันขี้ไห้ขายช้างและกระบอง
ไปห้องหมอ
ມັນເປັນ ຄຳດົນ ແລ້ວ ຕົວນີ້ແຕ່ ຄຸມື້ ນີ້ບໍ່ບໍ່ມີແລ້ວເນາະ ແຕ່ນີ້ມັນເປັນຄຳພັງເພີຍທີ່ເພິ່ນພັງເພີຍກັນແຕ່ດົນເນາະ ສຳລັບຄຳນີ້
ไปห้องหมอประมาณชั่วโมงนึง ชั่วโมง
ແນ່
โยนนั่นล่ะ
ນີ້ກໍຄື ສິບເຈັດ ແຂວງ ແລ້ວກໍ ໜຶ່ງນະຄອນຫຼວງ ສຳລັບໜຶ່ງນະຄອນຫຼວງກໍ ຄື
ชื่อหลาเชื่อออกมากินนอกอ่ะ อันมันเป็นพี่น้อง
ໜຶ່ງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນັ້ນເອງ ປະເທດ ລາວເຮົາມັນມີຢູ່ທັງໝົດແມ່ນ ສິບເຈັດ ແຂວງ ແລ້ວກໍໜຶ່ງນະຄອນຫຼວງເນາະ ສຳລັບ ສິບເຈັດ ແຂວງນ້ອງຈອຍ ກໍໄດ້ເວົ້າ ມາແລ້ວ ແລະ ໜຶ່ງ ນະຄອນຫຼວງ ກໍຄື ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ
บ่เป็นพี่น้องเป็น ก็เจ้าก็ไปส่งเครื่องไปส่งเครื่องไอ้ก็ตัวนึง อยู่ห้าแล้วก็
ແຕ່ ຖ້າຜູ້ໃດ ຢາກຮູ້ ອີ່ຫຍັງອີກກໍ
ค่อยที่เป็นรถเข็นไปได้
ຄອມເມັນບອກກັນໄດ້ຢູ່ໃຕ້ຄລິບ ດຽວນ້ອງຈອຍໄປຊອກ ແລ້ວກໍມາອັດຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ
บ่มีกล่องซานี่
ວ່າຈັ່ງໃດ
จังน้อยก็น้อยนึงก็เข้าไปห้อง
ທຸກ ຄົນໄດ້ຍິນ ແລ້ວເນາະ ວ່າແຂວງເຮົາ ມີ ອື
ไปห้องหมอก็คนก็ไปอยู่ไอ้มา
ມ
ประมาณสองสามโมง
ມີ ຢູ່ ສ່ຳນີ້ ມີຢູ່ສ່ຳນີ້ ມີຢູ່ ສິບເຈັດ ແຂວງນີ້ເອງ ຜູ້ໃດມັກຜູ້ສາວແຂວງໃດກໍ ເອີຍ ເຊີນ ເນາະ
ก็ซาน้ำ เอานี่เลยว่าถ้าถ้าประมาณโมงโมชิโฮแล้วว่าก็โทรหาก้อย
ເຊີນ ໄປແບບ ໄປ ສາມາດ ໂອ້ລົມໄດ້ນຳທຸກ ແຂວງເລີຍ ເພາະວ່ານ້ອງຈອຍໄດ້ອັດຄລິບກ່ອນນັ້ນແລ້ວວ່າ ສາມາດ
โทรมา ใกล้สิฮอดแล้วก็โทรถ้าบัดนี้เรามาแต่ไกลมาซะนะ
ແຕ່ງດອງ ກັນໄດ້ ແບບບໍ່ຜິດ ກົດໝາຍ
บ่มีรถก็เขาเอา
ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄືແບບມັນກໍມີຫຼາຍແຂວງເນາະ ຫຼາຍແຂວງ ແຕ່ຢ່າລືມເດີ້ ພິເສດແມ່ນ ແຂວງ ຂອງນ້ອງ ຈອຍ ເອີຍ ບໍ່ຢາກຊິເວົ້າ ຄ່າດອງ ແພງ
ไอ้เจ้าก็อยู่ห้าก็เจ้าก็ไปส่งเครื่องก็ไปมาก็ บ่ค่อยบ่สิไป
ຜູ້ໃດ ຢາກໄດ້ ສາວສະຫວັນນະ ເຂດນີ້ຢາກ ໃຫ້ ທຳໃຈ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕອນ ນີ້ກຳລັງໂປຣໂມດແຂວງເຈົ້າຂອງ
พ่อพ่อค่อยไปนำ เออให้แล้วก็เจ้าก็ไปก่อน กูฮู้กูฮู้รถสามตัวอยู่นี่ตัว
ສຳລັບ ຄລິບນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງມາສ້າງສັນຊື່ ພຽງແຕ່ຖ້າຊິເວົ້າ ວ່າໄຮ້ ສາລະ ກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ເພາະບາງຄົນກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກແຂວງທີ່ຢູ່ໃນລາວມັນມີແຂວງໃດແດ່ ກໍເອີ້ນວ່າມີສາລະນ້ອຍໆ ແລ້ວກໍມາລົມກັບນ້ອງຈອຍຫຼິ້ນເນາະ ກໍຄືເຮົາຮູ້ໄປແລ້ວ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງຈອຍກໍບໍ່ມີຫຍັງ ມີແຕ່ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດກະດິ່ງໃຫ້ນ້ອງຈອຍຕິ້ງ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  ເພື່ອບໍ່ເປັນພາດໂອກາດໃຫ້ນ້ອງຈອຍເຮັດຄລິບໜ້າ ແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ນ້ອງຈອຍເຮັດຄລິບຫຍັງກໍຄອມເມັນບອກກັນໄດ້ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງແຫຼະ ມີແຕ່ຊິໄປແລ້ວໃດ ໄປແລ້ວໃດ บ๊ายบายพี่น้อง
เอาตัวนึงถ้าเราอยู่บนรถสาม
พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.